ยินดีต้อนรับกลับสู่ Auto Detailing วันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับ Toyota Fortuner รุ่นใหม่ปี สองพันยี่สิบหก SUV สายลุยที่พัฒนาขึ้นไปอีกระดับ ทั้งในด้านดีไซน์ที่ทันสมัยเทคโนโลยีที่ครบครัน และสมรรถนะที่ทรงพลังยิ่งขึ้น Fortuner ถือเป็นหนึ่งในรถยอดนิยมของตลาดเอเชีย และยังเป็นสัญลักษณ์ของความอึดถึกทนที่หลายครอบครัวเลือกใช้วันนี้เราจะพาไปเจาะลึกทุกรายละเอียดตั้งแต่รูปลักษณ์ภายนอก ดีไซน์ภายในเครื่องยนต์ระบบขับเคลื่อนไปจนถึงราคาที่คาดว่าจะเปิดตัวอย่างเป็นทางการ เริ่มจากภายนอก Toyota Fortuner สองพันยี่สิบหก ยังคงรักษาบุคลิกความแข็งแกร่งแต่เพิ่มความหรูหราและล้ำสมัยมากขึ้น กระจังหน้าได้รับการออกแบบใหม่ในสไตล์โครเมียมเข้ม ผสมกับไฟหน้าเลดแบบแมทริกที่คมชัดและส่องสว่างได้ไกลมากขึ้น เส้นสายตัวถังถูกปรับให้โค้งมนขึ้น ลดความเหลี่ยมแบบเดิมเพื่อให้ดูพรีเมียมและสปอร์ตในเวลาเดียวกัน บริเวณกันชนหน้าและด้านข้างได้รับการปรับปรุงให้มีช่องดักลมที่ช่วยทั้งเรื่องการระบายอากาศและเสริมภาพลักษณ์ดุดัน ไฟท้ายเลดดีไซน์ใหม่เรียวยาวพร้อมลายกราฟิกแบบ สาม ดี ทำให้ด้านหลังดูมีมิติและหรูหรามากขึ้น ล้ออัลลอยถูกอัปเกรดเป็นขนาด สิบเก้า นิ้วลายใหม่ที่ดูสปอร์ตและมั่นคงมากกว่าเดิม ตัวรถมีการยกความสูงจากพื้นเล็กน้อยเพื่อรองรับการขับขี่แบบออฟโรด และยังคงจุดเด่นคือการใช้แชสซีแบบขั้นบันไดที่ขึ้นชื่อเรื่องความแข็งแรง สำหรับสีตัวถังมีให้เลือกทั้งโทนคลาสสิก เช่นขาวมุกดำเมทัลลิกและสีน้ำเงินเข้มรวมถึงสีใหม่โทน two-tone ที่ตอบโจทย์คนรุ่นใหม่ เมื่อก้าวเข้ามาภายใน Toyota Fortuner สองพันยี่สิบหก จะสัมผัสได้ถึงความหรูหราที่เหนือกว่าเดิม วัสดุถูกปรับคุณภาพขึ้นไม่ว่าจะเป็นหนังแท้เดินตะเข็บสีตัดขอบ การตกแต่งด้วยลายไม้สีเข้มผสมกับอลูมิเนียมขัดด้านที่ทำให้ห้องโดยสารดูหรูหราและสปอร์ตไปพร้อมกัน พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันดีไซน์ใหม่ รองรับระบบควบคุมแบบสัมผัสหน้าจอ Infotainment ขนาด สิบสี่ นิ้วเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายพร้อมระบบเสียงรอบทิศทางจาก เจ บี แอล ที่ให้คุณภาพเสียงระดับพรีเมียม เบาะนั่งคู่หน้าปรับไฟฟ้าและมีระบบระบายอากาศ เบาะแถว สอง กว้างขวางปรับเอนได้หลายระดับเพื่อความสบายในการเดินทางไกล ส่วนเบาะแถว สาม ยังคงใช้งานได้ดี รองรับครอบครัวใหญ่หรือการเดินทางกับเพื่อนกลุ่มใหญ่ พื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังมีความจุที่มากขึ้นจากการออกแบบใหม่ ระบบไฟ Ambient Light ปรับได้หลายสีช่วยสร้างบรรยากาศหรูหราในตอนกลางคืน ด้านสมรรถนะ Toyota Fortuner สองพันยี่สิบหก มีการอัปเกรดครั้งใหญ่โดยคาดว่าจะใช้เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ สองจุดแปด ลิตรรุ่นปรับปรุงใหม่ให้กำลังสูงสุดประมาณ สองร้อยยี่สิบ แรงม้าแรงบิดกว่า ห้าร้อย นิวตันเมตร พร้อมเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดที่ปรับให้ตอบสนองได้ดียิ่งขึ้น นอกจากนี้ยังมีความเป็นไปได้ที่จะเพิ่มทางเลือกเครื่องยนต์ไฮบริดดีเซลไฟฟ้า เพื่อตอบโจทย์เทรนด์รักสิ่งแวดล้อมและช่วยลดการสิ้นเปลืองน้ำมัน ระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อแบบ Full Time สี่ ดับเบิลยู ดี ถูกพัฒนาให้ชาญฉลาดขึ้นสามารถเลือกโหมดการขับขี่ได้หลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็น Eco Normal Sport Snow หรือ Off-road ซึ่งช่วยให้ผู้ขับมั่นใจทั้งบนถนนเรียบและเส้นทางทุรกันดาร ช่วงล่างปรับปรุงใหม่ใช้ระบบกันสะเทือนแบบ Double Wishbone ด้านหน้า และสี่ link coil spring ด้านหลังช่วยซับแรงสะเทือนได้ดีขึ้นทำให้ Fortuner รุ่นใหม่นี้ไม่เพียงแต่ทนทานแต่ยังให้ความนุ่มนวลใกล้เคียงรถ SUV หรูระดับบน ด้านเทคโนโลยีความปลอดภัย Toyota Fortuner สองพันยี่สิบหก มาพร้อม Toyota Safety Sense เวอร์ชันล่าสุดที่รวมฟีเจอร์อย่างระบบเตือนการชนด้านหน้า พร้อมเบรกอัตโนมัติระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผันตามรถคันหน้า ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนและกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาที่ช่วยให้การจอดรถหรือขับในที่แคบง่ายและปลอดภัยยิ่งขึ้น สุดท้ายเรื่องราคาที่หลายคนรอคอย คาดว่า Toyota Fortuner สองพันยี่สิบหก จะมีราคาเริ่มต้นประมาณ หนึ่งจุดสี่ห้า ล้านบาทสำหรับรุ่นเริ่มต้น และอาจไปจนถึงกว่า หนึ่งจุดเก้า ล้านบาทสำหรับรุ่นท็อปหรือรุ่น GR Sport ที่เน้นความสปอร์ตและอุปกรณ์เต็มพิกัด แน่นอนว่าราคาจะขึ้นอยู่กับตลาดแต่ละประเทศ แต่เมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้ทั้งดีไซน์ใหม่เทคโนโลยีครบสมรรถนะที่อัปเกรดและชื่อเสียงด้านความทนทาน Fortuner รุ่นใหม่นี้ถือว่าคุ้มค่าและน่าจับตามองอย่างยิ่ง สรุปแล้ว Toyota Fortuner สองพันยี่สิบหก เป็น SUV ที่ผสมผสานความแข็งแกร่งและความหรูหราได้อย่างลงตัว ดีไซน์ใหม่ดูสปอร์ตและพรีเมียมมากขึ้น ภายในกว้างขวางพร้อมเทคโนโลยีทันสมัย เครื่องยนต์และระบบขับเคลื่อนที่ตอบโจทย์ทั้งการเดินทางในเมืองและออฟโรด ราคาก็ยังคงอยู่ในระดับที่สมเหตุสมผลกับสิ่งที่ได้